องค์เสด็จปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีประทุมมา
จ้าจ้า
แห่งเมืองพงประกายโลก
อ่ะพี่น้องครับ
คำชะโนดวังนาคี
ใครมีแบงค์ร้อยถือสูงสูงเจ้าเจ้าหน้าที่จะได้มองเห็น
ลูกขอบูชาเสด็จปู่ศรีสัตนาคราชแห่ง
อ่ามองสูงสูง เอาแล้วไม้ทั้งหมด พี่น้องครับไปปัก นะไปปักเองเพราะว่ากรรมการคนจะช้า ไปปักที่พี่น้องเห็นไหมพระป่าพระป่าพระเจ้าห้าพระองค์ตรงเนี้ย นะเข้าไปที่ที่ หมอ นะที่พระรำพิธีแล้วก็ขึ้นบันได
พิแพรมหาเลิกมหาชัย
ขึ้นบันไดเห็นไหม
ยาวๆ
เออรู้แล้วนะนี่ขึ้นเลยขึ้นทางลงทางหนึ่งขึ้นทางลงทางหนึ่งมันจะได้ง่ายขึ้น นะถ้าขึ้น เราก็ขึ้นขวาลงขวาก็แล้วกัน ถ้าขึ้นขวาลงซ้ายชนกันแน่ นะขึ้นขวาลงขวาก็มามีบันไดขึ้นกับลง เออ
คุณแทนเจ้าขามหาเลิกมหาชัยเจ้าค่ะ
พี่น้องค่อยๆ ได้กันลงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเดื ไว้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ
โชคปีชา เทมะกายวาจาจิตา
พี่น้องที่เคารพ
chaiya สีปทุมมา
ฟัง ฟังให้ดี
เทวี
ประทัดนะที่จุดไฟ
มะ
ประทัดที่จุดไฟ ทั้งหมดเยอะมาก
โล
นะแต่ว่า นะที่ระเบิดขึ้นมา เราได้มาหนึ่งหมายเลข
ตังนามวตา
ที่มาป่าพระเจ้าห้าพระองค์ นะทั้งหมดเลยนะ เราจะเอากลับไปบ้านเราจะถวายแล้วเนาะ
อ่าก็ป่าห้า
เออ
ก็ฝากกันได้ฝากกันได้นะฝากกันสูงๆเลยจะได้เป็นเด่นสง่า
ครับแล้วก็ เออ
ขอให้สำเร็จ